สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางใหม่ให้กับต้นกุหลาบต้นนี้นะคะ กุหลาบต้นนี้นะคะมีชื่อว่า Isaac Periere Bourbon นะคะ เป็นกุหลาบหนึ่งในสายพันธุ์ของคุณออสตินนะคะเดวิด ออสติน เป็น Old Classic Rose นะคะ มีมาตั้งแต่ในปี 1881 นะคะ นับดู 1 2 ประมาณ 2 คืบครึ่งนะคะ หรือประมาณ 50คูณ39 นะคะ 50 เซนคูณ39 เซนนะ ดินเราก็ซื้อมาเลยนะคะ Osmocote นะคะสำหรับปลูก กุหลาบปลูกการ์ดีเนียอาซาเลียนะคะ แล้วก็จะมีหินนะคะที่เราเก็บมาจากแถวบ้านนี่นะคะ จะใส่รองก้นกระถางนะคะ เพื่อให้มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ นี่นะคะ อุ้ย รากก็แน่นเลยนะคะ เราก็ฉีกรากเขาออกเล็กน้อย เพราะรากเขาค่อนข้างแน่นนะคะ ค่ะก็จะ เอาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ เราจะตั้งเขาไว้ตรงนี้สักพักก่อนนะคะ เพราะตรงนี้ ได้แดดนะคะ แล้วก็ได้ร่มตอนบ่ายๆนะคะ แล้วเราก็จะย้ายไปในที่ที่มีแดด ปุ่มแดงๆเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะ ดอกกำลังจะออกหรือยังไง เราเห็นมีดอกด้วยนะคะอันหนึ่ง เราหาดู นี่ไตรงนี้ กลุ่มเล็กๆเนี่ย ดอกเขาจะออกตรงนี้ เราซื้อมา 6 เดือนแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาย้ายลงกระถางนะคะ พอย้ายแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะชื่นชอบมากเลยนะคะ แตกใบใหม่เยอะแยะเลย แล้วก็สีเขียวสดใสมากเลย พันธุ์นี้ชื่อมาดามไมแซกนะคะ เป็นแบบ พันธุ์เลื้อยนะคะ เราวางเขาไว้ตรงนี้ก่อนก็ใหญ่ขึ้นเราก็จะวางในที่ที่ เหมาะกับเขานะคะ ให้เขาเลื้อยนะคะ สวยเนาะ ให้ดูต้นโพนี่เทล ต้นเขาสวยนะคะ โพนี่เทลเหมือนหางม้าเลย แล้วเขาให้ความพลิ้วไหวดีนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเขาก็ยังอยู่ได้นะคะ ทนทานมาก เป็น native thyme นะคะ นี่หน้าหนาวเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะคะ เขาชอบแดดจัดฤดูร้อนนะคะ เขาก็จะเป็น มีแตกใบใหม่เป็นสีเขียวๆอย่างข้างใน เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ